ครับสวัสดีครับลำดับต่อไปนะครับอาจารย์จะมา สอนเกี่ยวกับการใช้งาน โปรแกรม Microsoft Word นะครับในการสร้างเอกสาร นะฮะ โดยเฉพาะการสร้างสารบัญแบบอัตโนมัตินะครับการ ใส่ตัวเลขคำอธิบายภาพแบบ อัตโนมัตินะครับซึ่งจะอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราในตอนที่ทำ วิทยานิพนธ์ นะครับในกรณีที่เรามีภาพ นะฮะจำนวน เยอะๆนะหรือจะต้อง สร้างไฟล์จำนวน มากกว่า100หน้าเนี่ยนะครับการทำ สารบัญต่างๆเนี่ยนะครับก็จะ มีความยุ่งยากนะฮะการที่จะ เรียงลำดับ ภาพ นะเรียงลำดับคำอธิบายภาพเนี่ยก็จะทำให้เรา มีความ ยุ่งยากพอสมควรทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับการที่เราจะสร้างสารบัญอัตโนมัติได้เนี่ยนะครับ เราจะต้อง นะฮะทำ แบบนี้นะครับ ครับตัวอย่าง นะครับอันนี้นะฮะในการที่จะ ทำสารบัญอัตโนมัติได้เนี่ยนะฮะเราจะต้องกำหนดหัวข้อต่างๆของ ไฟล์ นะฮะหัวข้อคำสั่งต่างๆนะครับโดยนะฮะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยอาจารย์กำหนดหัวข้อเป็น3เลเวล นะครับ ก็คือเลเวลระดับ1นะฮะอันนี้เป็นหัวข้อในระดับหัวข้อบท นะฮะเลเวล2เป็นหัวข้อ ที่จะอยู่ภายใต้บทนั้นนะครับจะเป็นหัวข้อใหญ่ลำดับที่1นะเลเวล3ก็จะเป็นหัวข้อย่อยลำดับที่2ในบทนั้นๆนะครับเหมือน นั้นการที่เรากำหนด หัวข้อตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ หัวข้อต่างๆเหล่านั้นจะมาปรากฏอยู่ใน navigation bar ให้เรา ด้วยนะครับ แล้วเราสามารถที่จะ move นะฮะหรือเคลื่อนไปยังหัวข้อต่างๆ ได้เร็วขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ คราวนี้ นะครับลองมาดูว่าการที่เราจะ กำหนดหัวข้อนะฮะหรือกำหนดรูปแบบนะกำหนดสไตล์ของหัวข้อแต่ละหัวข้อเนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับอันนี้เมื่อกี้ ข้อนี้นะอาจารย์ต้องการที่จะ กำหนดให้หัวข้อนี้เนี่ยนะฮะเป็นหัวข้อใหญ่ของบทนะครับซึ่งจะต้องอยู่ตรงกลาง นะวิธีการเบสิกที่เรามักจะทำกันก็คืออะไรฮะ ไปเลือกใช่ไหมฮะแล้วก็กำหนดว่าเป็นสมมติเป็น24ตัวหนา พอมาบทที่2เราก็ไปทำแบบนี้อีก นะครับ แต่ อาจารย์จะไม่ใช้วิธีนี้ ครับอาจารย์จะ กำหนด ครั้งเดียวแล้วเลือกใช้ได้ นะครับทุกที่ใน ไฟล์ โดย นะครับเราจะไปกำหนดที่ ตรงนี้นะครับในช่องคำสั่ง Style นะครับอาจารย์เลือกที่ heading 1 คลิกขวา เลือก modify นะครับจากนั้น นะครับอาจารย์คลิกตรงเลือกตรง format เลือก font นะเพื่อที่จะนะเลือกที่จะ ตั้งค่าฟอนต์นะ ให้ ได้ตามที่เราต้องการนะครับซึ่งในที่นี้สมมุติอาจารย์เลือก TH สารบัญ PSK ตัวหนา ขนาด 22 นะครับด้านบนก็เลือกให้เป็น body CS ก็ได้นะครับถ้าของนักศึกษาเลือกแล้วมี ตัวฟอนต์นี้นะครับก็เลือกนะครับ แต่ถ้าเลือกแล้วไม่มีก็ไม่เป็นไรให้เป็นบวก body CS ไว้นะครับเนื่องจากอันนี้อาจารย์ตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษ นะแล้วก็มาเปลี่ยนสีฟอนต์ครับใช้สีดำ นะใช้สีดำ คลิก โอเค นะครับแล้วก็มาเลือกตรงนี้ด้วย นะ SK 22 สีดำเลือกเป็นแบบตรงกลาง ในช่องนี้นะครับจะพรีวิวว่าเมื่อเลือกกำหนดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ลักษณะของหัวข้อของเรา นะจะเป็นรูปแบบอย่างไร นะครับ และอาจารย์กำหนดอีกอันคือพารากราฟ นะครับในนี้เนี่ยนะแสดงพารากราฟนะ การระยะห่างตรงนี้ก็คือการกำหนดระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ ซึ่งอาจารย์จะปรับเป็น 12 กับ 6 นะ before ก็คือก่อนหน้าเนี่ยก่อนหน้าบรรทัดเนี่ยนะฮะ ห่าง เท่าไหร่แล้วหลังจากบรรทัดนี้ไปเนี่ยห่างกี่ point ครับ line space เลือกเป็น single ครับกดโอเค ครับกดโอเค จากนั้นนะครับอาจารย์เอา cursor ไปคลิกที่หัวข้อที่ต้องการจะเปลี่ยน นะครับแล้วคลิกเลือก เห็นไหมฮะ นะครับซึ่งนั้น เช่นเดียวกันอันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดู ถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับหัวข้อนี้ให้เป็น หัวข้อ แบบเดียวกันอาจารย์ก็คลิก heading 1 เห็นไหมฮะก็จะได้เหมือนกันเลยนะครับ คราวนี้ถ้าอาจารย์คลิกที่ view นะครับแล้วเลือก navigation bar นี่นะฮะตรงนี้ก็จะปรากฏ นะครับ หัวข้อที่เรา ตั้งเอาไว้นะครับ เมื่อเราคลิกเนี่ย เคอร์เซอร์จะพาเราไปยังหัวข้อ ตรงนั้นเลยนะครับ นี่เมื่อกี้อาจารย์กด normal นะฮะมันก็จะกลับไปเป็น สไตล์เดิม ครับนี่คือ heading 1 heading 2 นะครับ heading 2 ก็คือ อันนี้ นะครับจะเห็นว่า heading 2 ใน format นี้เนี่ยก็จะเป็น ฟอนต์ที่มีขนาด เล็กลงแล้วก็ชิดด้านซ้ายมือ นะครับฉะนั้นอาจารย์ก็จะทำการกำหนดใหม่ นะครับอาจารย์ก็จะเลือกอันนี้ heading 2ครับคลิก ขวาเลือก modify นะครับอันดับแรกเปลี่ยนสีก่อนให้เป็นสีดำ ครับเลือกชิดขวาอยู่แล้ว นะครับเปลี่ยนนี้เป็น สารบัญ PSK นะครับขนาด 18นะสมมุติอาจารย์ เลือกเป็น 18 นะฮะอันนี้ก็ต้องไปดูตามformat ที่ template ที่เราจะใช้นะครับ ซึ่ง นี่ติ๊ก Automatic Update ออกไปด้วย นะครับ จากนั้น ติ๊ก Paragraph ครับเลือกให้เป็น 6 กับ 6 นะฮะ ตรง spacing ก็คือก่อน บรรทัดก่อนที่จะมาถึงบรรทัดของเราเนี่ยให้ห่าง 6 point นะครับ แล้วจากบรรทัดของเราไปยังบรรทัดต่อไปเนี่ยให้ห่าง 6 point เช่นเดียวกัน แล้วก็เลือกเป็น single นะครับ คลิกโอเค แล้วก็คลิกโอเค นะครับ จากนั้นอาจารย์มาคลิกที่ heading 2 เห็นไหมฮะ ก็จะได้ หัวข้อนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้น นะครับเราก็จะเริ่ม จัดแต่งหน้าแล้ว ครับจัดแต่งหน้า อันนี้เนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าก็จะเป็น เนื้อหานะฮะเป็นเนื้อหาที่เป็น เนื้อหาที่อยู่ภายใน บทความนะฮะหรือในไฟล์นี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำ นะถ้าเห็นเป็นแบบนี้เราเวลาเราเลือกเราต้องมากำหนดเลือกทุกครั้งเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ไม่อยากทำนะครับ เราก็ไปคลิกเลือกสไตล์ ไปตั้งค่าสไตล์ไว้ก็ได้ นะครับนั้นอาจารย์ก็เลือกมาเป็น TH สารบัญ ขนาด 16 เป็นแบบกระจาย นะครับ format paragraph 0นะก่อนหน้า0 up หลังจากนี้ก็ 0 แล้วก็เลือกเป็น single นะครับ destination นะ indentation ก็เลือกเป็น1 tab คือ 1.25 เซนติเมตร ครับกด โอเค